วิดีโอก่อน สวัสดีค่ะ พอดีมาเที่ยวบ้านน้องหยวนนะคะ ดูบ้านเขาสวยมาก แล้วก็ดูบรรยากาศดูสวนเขาสวยจริงๆ จัดสวนได้สวยมากเลย นี่มากับน้องแอนนาค่ะ
สงสัยใครสั่งต้องมาเก็บเอา
น้องแอนนาอยู่ข้างหลัง
เองทุกคนนะ
น้องแอนนา นี่มากับน้องแอนนาค่ะ โอ้ยบรรยากาศสวยมากเลยค่ะ ดูบริเวณ area บ้านเขา สวยมาก
อ๋อ
โอเคนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนค่ะ วิดีโอแล้วนะคะ อ่ะ นี่สาวๆมาชมสวนค่ะ
พวกเรามาพี่สำรองมาเที่ยว
อ่ะ
ไม่เห็นแล้วเนี่ย
ที่ไหนคะ ปังตังตานพามาเยี่ยมไร่ของคุณหยวนนะคะ ที่แครีแครี Far North อยู่ อะไรนะเหนือสุด
เนื้อตึกของ
เอาแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
คืออาณาจักรนิวซีแลนด์
น้องตาล แนะนำตัวเองหน่อยนะคะ น้องตาล
ชื่อตาลค่ะเป็นเจ้าของเห็ดฟาร์มเห็ดค่ะ
<laughs>
ดูตลกอะ
อันดาโวคาโดค่ะ
นี่นะคะดูคนกินอะโวคาโด
นี่สองสาว นี่ดูหุ่นคนกินอะโวคาโดนะคะสองสาว
เป็นเจ้าของฟาร์มอะโวคาโดกับเจ้าของฟาร์มเห็ดจะอวบๆหน่อย
<laughs> ดูความสมบูรณ์มั่งคั่ง
มันไม่ย้อนแสงเหรอคะพี่
ดูบ้านคุณหยวน
<laughs> ไม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปปรับให้
ไม่หรอกเวลาพี่นีน่าเขา ลงคลิปมันก็จะเป็นแบบเราไปทำ voice over เอาเขาไม่ได้ยินเสียงเราหรอก
ดอกไม้ มุมดอกไม้
สวยมากเลยเนาะ
ทำทุกอย่างเลยอ่ะ
ดูวิวข้างหลัง มันเป็นภูเขาอะสวยมากเลย
เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวนะคะ
นี่วิดีโอนะคะ นี่สองสาวนี่
เดี๋ยวว่า
ดูวิวข้างหลังค่ะ
ใครอยากได้พริกต้องมาเก็บเอาเอง
ค่ะ ใครอยากพลิกได้อะไรก็สูตรมาเก็บเอาเองค่ะ นี่คือ
เขาปลูกไว้ให้แต่เขาไม่มีคนเก็บให้นะ
บรรยากาศ บ้านน้องหยวนค่ะ ดูมองไปเห็นแบบวิว เนี่ยน้องตาลค่ะ น้องตาลข้างหน้าคนสวยนะคะ จะถ่ายรูปให้
ไม่ใส่เท่าวีนีน่า
ไม่ได้หรอก โอ้บรรยากาศสวยมากเลยเนาะ
เออ
เขามาปลูกบ้านเหมาะมากเลยอะเพราะมันมองเห็นวิวนะ
ใช่ค่ะ
ใช่มันไม่มีอะไรบังเยอะ
เห็นวิว 360ไม่มีอะไรบังนะ
ใช่ มันไม่มีอะไรบังไง มันเป็นสวน สวยสวย เอายืนตรงนั้นเดี๋ยวถ่ายรูปให้
เวลาทำแบบนี้นะมันใช้เวลาในการแต่งสวยมากเลย
ใช่ใช่ ใช่
ไปเรือไปแว่นตา เดี๋ยว
เอาแว่นตา
อันนี้สวยแล้วมันทำให้หน้าอ่อนใส่แว่นตามันอย่างเงี้ยนะ
<laughs> อ่ะโอเค
ดูหุ่นนางชี้15
อ่ะ15หยกหยก16 หย่อนหย่อน
อารมณ์เสียมากเลย <laughs> มากับคุณพี่เนี่ย
15หยกหยก16หย่อนหย่อน <laughs> วิวเขาสวยจริงๆเขามาปลูกบ้านไว้เหมาะมากเลย
<laughs> ถ้าอารมณ์เสียที่เราตัวสูงแล้วก็อารมณ์เสียที่เขาหุ่นดี
ไอ้หม้อของเขาเนี่ยเสียดายเงินพี่เนาะ
คือแบบว่าสวนเขานี่ก็กลายเป็นแบบว่าเป็นประดับบ้านไปด้วยในตัวเลยอะเนาะใช่
ที่แปลกไปซื้อ
ค่ะ
ไหม
สั่งมาจากไหนอะ
มันก็เลยสวยเลย
ถามเขา
โอเคอุ๊น้ำ โอเคนะคะ
เขาเป็นคนชอบ
ก็จบ
สวน
<laughs> ขอจบ ไว้
สวนผักที่ทางโน้นเข้ามาจากบาหลี
อันไหนสั่งมาจากบาหลี
ก็จะไปดูงานกัน
สวยเนาะ
ไอ้พฤษภาเนี่ย
โอ้โห ดูกระถางเขาเนี่ยสั่งมาจากบาหลีว่างั้น
ไม่ เข้า ถ้าเดินไปดูสวนอะไรนะ
สวย
สวนยังไม่มีอะไรหรอกแต่เดินไปดูเฉย
ดูพริกค่ะ
เขียงกับถาดกับมีด
ดูพริกเขา อันนี้พริกไทยล้วนๆเลยนะคะ
เจ้าต้องลือเบิ่งในนั่นในใต้นั่น
พริก
บ่ในใต้ขาวๆเจ้าต้องค่อยๆลือลงไป
ค่ะนี่ มะเขือเปราะ มะเขือสดๆเลยนะคะ
อันนี้ ของป้าเขาหมดใช่ไหมนี่
นี่ดูสิ
ไม่ค่ะของนี่แหละเธอจะเลือกเอาจากตรงนี้แหละ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ธรรมดา
ค่ะ มาเที่ยวสวนคุณ
น้องหยวน
หยวนค่ะ กะเพราของประเทศไทยเหมือนกับดอกไม้เลยค่ะ
ค่ะใช่ค่ะงามมาก
เหมือนทางเหนือของประเทศไทยเลยเนาะ
เหมือนดอกอะไรนะดอกอะไรนะสีม่วงๆอ่ะ
ค่ะที่นี่นะแล้วก็พริกของเขาเหมือนพลาสติกเลยค่ะ
ใช่ใช่
สุดยอดจริงๆ
ใช่สวยมาก
อันนี้คือโหระพา
เหมือนดอกอะไรนะเขาเรียกดอกอะไรนะที่สีม่วง
อันนี้กะเพราอันนี้โหระพา
เขาเรียกดอกอะไรนะที่มันดอกสีม่วงๆอ่ะอะไรนะ
อันนี้เขาทำด้วย
ลาเวนเดอร์
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่เหมือนลาเวนเดอร์เลย
อ๋อใช่ใช่ใช่
โอ้สวย นี่นางแบบคนสวยน้องแอนนาค่ะ
เดี๋ยวคุณ
น้องแอนนานะคะ
เที่ยวฟาร์มสนุกมากค่ะ
ดูดอกไม้นี่ไปยืนดอกไม้หน่อย ไปยืนดอกไม้หน่อยไปยืนดอกไม้หน่อยไปยืนดอกไม้หน่อย ดอกไม้สวยมากดูสิ นี่น้องแอนนานะคะ นี่ค่ะ
สวยไหมคะ
สวยค่ะ โอเคโน่นสองคนโน้นเขาไปโน่นแล้วปะ อู้ดูนู่นแตงเขาอยู่แตงเขา ดูคุณโลนคิเลียนอยู่ป้าดโถ
จะเอาเม็ด
อ๋อเม็ดที่มันแก่แล้วใช่ไหม เออใช่กู๊ดไอเดียว่ะ
อันนี้แก่ยังคะ ยังนะไม่มีใช่ไหมนี่
ได้อยู่ได้อยู่ กู๊ดไอเดียอยู่ ต้องเอาที่มันแห้งๆแล้วน้อง
มันไม่แห้ง
ไม่ขโมยไป
มันฝ่อ
ถ้ามาแอบดูสวนน้องหยวนอีกสวนหนึ่งนะคะอันนี้คือเป็นสวนที่ปลูกไว้กินคุณยายเขาบอกนะ ไปกินส่วนตัวค่ะนี่อู้ดู มีทุกอย่างเลย มีครบทุกอย่างเลยนะคะ สวนผักผักสวนครัว มีครบทุกอย่างเลย นี่ต้นอะไรอ่ะ ต้นอะไรอ่ะ อันนี้ต้นอะไรเอ่ย ต้นอะไรไม่รู้แปลกๆนี่ค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศอันนี้ก็มีมะเขือเทศ อะไรนะมะเขือเทศสีม่วง เทศสีม่วง พี่เขาสวยมากสวนเขาสวยมาก มีแทมมารินด้วย โอเคนะคะ น้องเขาจัดสวนได้สวยมาก กันใหญ่เลย กันใหญ่เลย กันใหญ่เลย
นี่นะคะ อันนี้เป็นเบอร์บ้าน อันนี้เป็นเบอร์พี่ตาเขาเบอร์มือถือ โทรไปก่อน แล้วก็ถ้าไม่รู้จักที่อยู่เขายังไงก็รู้จักที่อยู่เขาไหม
ก็ตาม น่าจะตามนี้ที่ส่งดาว
เท่าไหร่พูกิตี้ฟอ
สวัสดีค่ะ เรามา olive farm แล้วนะคะนี่ olive farm ค่ะเดี๋ยวต้นนะ olive โอ้อย่างสวยงามเลยพี่ชอบมาก นี่โอ้ต้น olive โอ้ที่ Headland Farm Park ก็มีนะต้น olive เป็นอย่างนี้
ไม่ใช่อันเดิมที่เคยมอง
นี่ต้น olive นะคะ
เราจำ
สวน olive ของตาเขาอายุเท่าไหร่
Olive Farm
ไม่รู้ต้องไปดูเขาว่า
แล้วก็แต่ดกมากเลยค่ะ
น้องของคนน้องคนไทยชื่อตาค่ะ เราต้องเรียกน้องไว้ก่อนนะคะ
Olive ช่วงที่เขาจะเก็บเราจะได้มาชม
ต้องเรียกน้องไว้ก่อน
เขามี
อ๋อ หมาค่ะ กลัวเราไม่กล้าลงค่ะ กลัวหมา โอ้ยพี่เหมือนจะอ้วกเลย ขอเปิดรับอากาศก่อน กลัวหมาโอ๊ย กัดไหม กลัวหมาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใครเป็นใครบ้างคะอันนา
อันนี้นี่หนาค่ะนี่หนาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เห็นน้องหยวนบอกว่าเคยมาที่นี่แล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะเมื่อ10 กว่านี้